ผมข้าราชการเกษียณอยู่กรมศิลปากรมาเก่า ทำงานทางด้านศิลปกรรมงานอนุรักษ์โบราณสถาน พอเกษียณแล้วก็กลับมาอยู่บ้านเก่าบ้านเก่าก็คือเบิร์มีบ้านริมทะเลตอนนี้มาอยู่ที่จังหวัดตราดเนี่ยตรงนี้เรียกว่าบ้านท้องอ่าว มันอยู่ติดทะเลเลย ตรงนี้ก็อากาศดีแต่ปัญหาก็คือจากที่เคยทำงานอนุรักษ์กันนะ พบว่าโอ้โห ปัญหามหาศาลสร้างบ้านแล้วนี่ต้องมาต้องต่อสู้กับไอ้น้ำเค็มตลอดผมเนี่ยทำงานอนุรักษ์เนี่ยมันจะทำงานทางด้านอนุรักษ์งานไม้ งานไม้งานปูนโบสถ์โบราณสถานนะนะมันก็มีปูนตั้งแต่รุ่นเก่ารุ่นปูนตำนะปูนรุ่นใหม่ปูนพอร์ตแลนด์ พวกนี้พอทำไปทำมามาอยู่ริมทะเลหรือว่าอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ยพบว่าปรากฏว่าเกิดสนิมขุม เพราะว่าโครงสร้างพวกนี้มันต้องมีเหล็กอยู่ข้างในถ้าเหล็กข้างในถ้าเกิดมันแตกร้าวขึ้นมาเนี่ยไม่ดูแลไม่ protect กันดีๆไม่ seal ไว้ให้ดีเนี่ยสนิมขุมขึ้นมันก็พังทั้งหลัง ผมมาที่นี่ผมครั้งแรกเลยเนี่ยผมสร้างบ้านเนี่ยผม ไม่เอาปูนไม่คิดถึงปูนเลยปูนเพราะหนีเหล็ก ก็มาใช้บ้านไม้หลังคาเป็นไม้พื้นเป็นไม้ทุกอย่างเป็นไม้ผลปรากฏทำไปทำมาเดี๋ยวนี้ใครมาบอกบ้านไม้หายไป ทรงเดิมเลยหลังคาถูกเปลี่ยนเป็น ซีแพคโมเนีย พื้นเปลี่ยนเป็นปูนซีเมนต์ซะละถามทำไมอย่างนั้นเพราะว่าที่นี่ฝนกับไอ้น้ำเค็ม ไอ้น้ำเค็มยังไม่มีผลกับไม้เท่าไหร่แต่ผลปรากฏว่าฝนที่นี่ฝนแปดแดดสี่ ผลปรากฏว่ามันชื้นมากจนกระทั่งถึงถึงขนาดเป็นเอ่ออะไรเป็นเห็ดอะสีส้มๆขึ้นอะไม้ผุหมดเลย พอไม้ผุหมดเลยในปัญหาตามมาเราก็คงต้องกลับไปสู่ปูนอีกแล้ว คราวนี้ช่วงระยะเวลาสักสิบปีที่ผ่านมาเนี่ยนะประมาณสิบปีนะ ไอ้ ก็ฮิตเรื่องคอนเทนเนอร์ตู้คอนเทนเนอร์มาทำบ้านเหล็กกันไอ้เราก็หันไปมองว่าสนใจบ้านคอนเทนเนอร์แต่ว่าผมก็ยังเกลียดว่ามันความร้อนมั่งอะไรมั่งสนิมอีกใช่ไหม แล้วหลังผมก็เลยไปพบว่ามันมีบ้านที่ทำด้วยโลหะ ที่เอ่อเป็น ชีทสองชั้นแล้วก็ฉีดด้วย พี ยู ข้างใน ผมก็เลยมาสร้างที่นี่แต่ระหว่างนั้นผมก็นั่งคิดว่าแล้วผมจะหนีสนิมยังไง มันต้องมีปัญหาเรื่องสนิมแน่นอนถ้าจะแก้ปัญหาเรื่องนี้สนิมได้เนี่ยต้องเป็นสเตนเลส โอ้ยไม่ไม่คุ้มแล้วครับ แพงมหาศาลเลยสเตนเลสจนกระทั่งวันหนึ่งเนี่ยผมได้รับไอเดียบอกว่ามันมีการแก้ปัญหาเรื่องสนิมเนี่ยที่ผมรู้ว่าวิธีแก้ปัญหาสนิมที่จริงๆเนี่ยที่ควรทำก็คือ ยังไงก็ตามไม่ให้ตัวเหล็กเนี่ยมันเกิดปฏิกิริยาเกิดออกซิเดชันกันกับตัวอากาศเนี่ยนะเพราะมันเกิดสนิม ก็ใช้วิธีการเคลือบทาสีซีล ที่ทำกันอยู่นะครับปัจจุบันเนี่ยไม่ว่าอาคารที่ไหนก็ทำแบบนี้ คราวนี้ ถ้า i-Guard ไปช่วยได้อีกทีหนึ่งถ้าเกิดที่มัน coat ไม่ทั่วถึง coat เกิดแตกร้าวอะไร i-Guard มันช่วยผลักอยู่แล้วนี่ผมว่า คือมันเข้าไม่ได้มันก็จบอะ เข้าไม่ได้แล้วพอเข้าไปก็ถูกผลักออกมามันก็มันก็น่าจะเป็นคำตอบที่สุดท้ายนะ ที่สำคัญก็คือทำยังไงก็ตามไม่ให้มีสนิมและดีที่สุด ผลปรากฏว่าบอกมีระบบของ i-Guard ที่ใช้ ไฟฟ้าไฟฟ้าแล้วให้เกิดประจุบวกประจุลบมีการผลักกันไม่ให้สนิมมาเกาะที่ตัวโลหะ ก็เลยให้ความสนใจแล้วราคาก็โอเคนะ บ้านหนึ่งหลัง จะทำอย่างไรบ้างต้องเชื่อมกันอย่างไรต้องใช้โหนดเท่าไหร่ก็แล้วแต่ก็มาคำนวณกันดูหลังตก สองหมื่น กว่าบาทนะประมาณนั้นอยู่ประมาณ สองหมื่น ถ้ามันประกันได้จริงๆและทำได้จริงเนี่ยผมว่านี่มันน่าจะเป็นน่าจะเป็นนวัตกรรมที่น่าสนใจอันหนึ่ง ขณะนี้ผมทำมาประมาณเจ็ดเดือน เจ็ดเดือนจากบ้านเดิมที่ผมเป็นเป็นบ้านเป็นบ้านโลหะอยู่แล้วเนี่ยนะเจ็ดเดือน ตอนนั้นมันเริ่มมีสนิมขึ้นมานิดหน่อยละ เจ็ดเดือนมาถึงวันนี้แล้วถามว่าสนิมเพิ่มขึ้นไหมก็มาตรวจเช็คนะที่มีไฟวิ่งเดียวตลอดเวลาเนี่ย พบว่า สนิมขึ้นมันขึ้นแต่มันขึ้นน้อยลงแต่ผมจะรอดูว่าครบปีแล้วเนี่ยมันจะน้อยลงไหม น้อยลงจนกระทั่งถึงหยุดเลยไหม ถ้ามันแก้ปัญหานี้ได้ผมว่ามันจบ เหล็กทำได้อยู่ได้ฮะแต่คุณต้องแมนนั้นแบบเดียวกับสะพานพระรามเก้าหรือว่าอะไรสถานีรถไฟฟ้าที่ทำด้วยเหล็กเขาเขาต้องเคลือบเขาต้อง coat อยู่แทบทุกปีนะสองปีสามปีก็ต้อง coat กันทีบ้านเราทาสีแล้วทาเลยอะ จะจะทาอีกทีก็ต่อเมื่อสนิมขึ้นหรือว่ามันเริ่มจะผุแล้วเริ่มมาทากันอีกทีหนึ่งเราเราไม่ได้เราไม่ได้ดูแลตามวงรอบ แต่ถามว่าทำได้ไหมถ้าดูแลตามวงรอบทำได้ผมเลยคิดว่า ถ้าผมใช้ตัวอะไรก็ตามเนี่ยทำให้สนิมมันไม่มาหามันไม่เรียกสนิมอ่ะมันผลักสนิมออกไปแล้วผมนานๆผมก็โค้ดมันสักทีหนึ่ง น่าจะอยู่ได้ขณะนี้ผ่านมาเจ็ดเดือนก็โอเคนะทีแรกที่กลัวมากก็คือกลัวไฟดูด อันนี้พูดตรงๆกลัวไฟดูดแต่พอไปดูแล้วอ๋อประจุไฟมันน้อยมากน้อยมาก มันน้อยเท่ากับเท่าจะเป็นถ่านไฟฉายอะ ผมว่ามันก็โอเคนะถ้าอย่างนี้ ผมเคยเข้าใจเรื่องไอ้ระบบไอ้การผลักงานการผลักการดูดการดึงดูดกันเนี่ยของของแม่เหล็กเนี่ยเคยทราบเรื่องนี้อยู่ แล้วพอพอคุยพอไปคุยกับ i-Guard ตัวนี้แล้วเนี่ยมันเป็นเป็นระบบเดียวที่ที่ผมเคยให้ความสนใจอยู่แล้วหลังจากที่ไปคุยนะผมเชื่อมันทำงานได้เพราะผมเชื่อเรื่องระบบวิทยาศาสตร์ตัวนี้ผมพอพอเรียนมาบ้าง ก็ไม่ได้เชื่อทีเดียวนะพอไปฟังทางนั้นเสร็จปั๊บผมก็มา search มาค้นคว้าดูเออมันก็เป็นหลักการที่น่าได้น่าจะใช้ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยตรงนี้แหละผมว่าอาคารอะไรก็ตามที่มันเกิดขึ้นกับกับริมทะเลเนี่ยนะถ้าแก้สนิมได้ด้วยเนี่ยจบแล้วใช่ไหมฮะ